เอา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 จัดไป ขอเสียงกองเชียร์หน่อยอย่างเงียบอย่างเงียบ เอาเอาเอามาแล้ว มานิดนึงแล้ว อ่าแล้วแต่เลยแล้วแต่เทคนิคได้หมดได้หมด ได้หมด อ่าสู้ไป
กองเชียร์ห้ามเข้ามาครับกองเชียร์ห้ามเข้ามา
กองเชียร์เชียร์ห่างๆหน่อยโอเคโอเคโอเค ใจเย็นจ้าเจ๊จุกคลองสามก็มาด้วย
เออ หมดแล้ว
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับเริ่มหมดแรง นักกีฬาเริ่มหมดแรงแล้ว
อ่า หมดแรงเลยมันร้อนด้วยอ่ะ ร้อนด้วย
กองเชียร์ห้ามเข้ามากองเชียร์ห้ามเข้ามาครับ
เปลี่ยนตัวยังไม่ได้นะเดี๋ยวนะ
อ้าว
ฮะ อ่าเปลี่ยนตัวได้แต่ขอให้แจ้งกรรมการหน่อยนะ งงหมดแล้วเนี่ยน้องงงแล้วนี่ เอาแค่สองคนคนที่สามออกมาเลยออกมาก่อนให้อยู่ในสนามแค่สองคนนะครับแค่สองคน ถ้าเปลี่ยนตัวแล้วออกมาเลยครับออกมาก่อน ให้อยู่แค่สองไม่ไหวบอกเพื่อนแล้วเดี๋ยวกรรมการไปส่ง ไหวไหมจะเปลี่ยนไหมอ่ะเปลี่ยนตรงนี้ได้ครับวิ่งมาโอเค มาเปลี่ยนที่จุดถังนี้นะโอเคนะถ้าจะเปลี่ยนตัวมาตรงถังนะครับเปลี่ยนตัวได้นะ ได้ stop ได้ก่อน stop ได้ stop ก่อน stop stop หยุดหยุดก่อนหยุด
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
หยุด อ่า ครับ ไปไป
ทำไมอ่ะ
อ่าโอเค
อ่าให้ใกล้ขึ้นให้ใกล้ขึ้นใช่ไหม
โอเคเดี๋ยว สัญญาณก่อน ใจเย็นใจเย็น ไปไปอยู่ ครับหลังแนวท่อนะเดี๋ยวโดน ไม่ให้ถ้าเขาจะเปลี่ยนเดี๋ยวให้เขาเปลี่ยนถ้าจะเปลี่ยนตรงนี้มายืนรอไม่เป็นไรให้เขามายืนรอตรงนี้ นกเวทนกเวท อ้าวเริ่ม ใกล้แล้วนะ เตะถังตัวเองหกก็จบข่าวเลยนะ
เออห้ามเตะ
ระวังเกี่ยวถังด้วยนะระวังถังล้ม
ระวัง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 
อ่ะขออนุญาตให้ให้ใครช่วยจับได้นะถัง
ระวังระวังระวัง
เดี๋ยวมันล้ม
จับจับจับหน่อยก็ได้ ช่วยจับได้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 
คนหนึ่ง
จับได้จับได้
เออ ตอนนี้สีฟ้าครับเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อันนี้บอกเรื่องต่อ
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวได้นะเปลี่ยนตัวได้นะ เปลี่ยนตัวได้ ไปให้ล้นครับไปให้ล้นครับ ไปให้ล้น ได้แล้วได้แล้ว